ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ จะบอกไว้ก่อนนะนะ ว่าโชเฟอร์แป๋วครั้งนี้นะ ตานะคะ คุณตา เจ็ดสิบห้า ค่ะ แกยังแข็งแรงมาก แกมารับแล้วก็จะไปส่งที่สถานีรถไฟค่ะ ดูสิ ดูแกสิ โอ้โห สุดยอดมาก โอเคค่ะ เดินทางกลับแล้วค่ะ ไปที่ไหนเอ่ย Where we going? Train station.
Yeah.
สถานีรถไฟ เอเซสถานีรถไฟ
Sahari Lafan.
<laughs> สถานีรถไฟ ไปสถานีรถไฟกันค่ะ วันนี้ร้อนมาก อากาศร้อนเวอร์ ร้อนมากเลย โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาถึงแล้วค่ะ สถานีอภิวัฒน์ค่ะ กรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ ตอนนี้ก็จะรอไปอีกประมาณกี่ชั่วโมงดี สี่ห้าชั่วโมงถึงจะได้ขึ้นรถไฟค่ะ กลับบ้าน แม่หมาน้อยหลับค่ะ อ่ะ No have no have trolley. Oh dear. Uh, go find somewhere to sit then and uh, we don't need trolley, okay? Uh we down there. ก็ okay.
Don't seem.
Okay then. โอเคค่ะ ตอนนี้คือ อ่า เดินหาที่นั่งค่ะ แล้วก็ anywhere empty. Okay, come on. No, I can.
Huh? You okay?
Okay, yeah. โอเคค่ะ เอามานั่งใกล้ๆเก้าอี้มาสาดนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องขึ้นละ เดี๋ยวจะขึ้นละ โอเค โอ้ย คนเยอะนะธัญญา That side there, that sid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 e there. ฮะ Yeah, yeah.
How about the A A?
ฮะอะไรลูก
A C?
A A S M, yeah, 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 will talk, walk you to there. Don't worry. See, everywhere there charter. Okay. Okay.
Mum, you just stay here then I'll walk round with the trolley, yeah?
Yeah. Okay.
In case.
Okay then. Okay. นั่งรอ
What?
<laughs> หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยอยากได้ you what you want to go get the SIM?
Yeah, A A sim.
อืมอยากได้อ่าซิมไทยค่ะ ซิมไทย อยากได้ซิมไทย เอ เอ ซิมไทย เดี๋ยวยายจ๋าพาไป ตอนนี้แม่ไอ้ธัญญากับบ๊อบบี้ก็เดินหารถรถอยู่ค่ะ รถเข็น เพราะว่ากระเป๋าเยอะมากก็ต้องมีต้องมีรถเข็นเนาะ ถ้าเกิดไม่มีก็ลำบากนิดนึงค่ะ ปล่อยให้สองคนเขากิน พาน้องซิมไทยไปหาซื้อกับข้าวค่ะ หาซื้อแนวกิน ไป This way ลูก this way.
Because I want to walk this way. So they got a lot, a lot food, whatever you think you want. But we will go outside first, yeah? You got ice cream, you got cheese, you got everything here. See? A lot of food there.
Oh, dog.
Uh, donuts as well, Sim.
No, uh, they got some boba.
Ooh. Huh?
I can get some boba from boba.
Not burger, that no, not
No, boba.
burger.
No, boba.
Boba, oh.
Yeah. Oh my god.
I don't know, yeah, yeah, here, burger. <laughs> You not say burger.
Oh, but not, how can you not say burger in a donut shop? A donut. A donut.
ใหญ่ มากค่ะใครยังไม่เคยมาสถานีอภิวัฒน์นะคะ
Nah, it's too cold to go outside.
จะใหญ่มากค่ะ เขาแบบปรับปรุงแบบ แต่ตกแต่งใหม่หมดเยอะ
That's that's the thing number eight.
ทุก อย่าง ตอนนี้พาหนุ่มน้อย มาหาซื้ออะไรกินค่ะ กินทั้งวันค่ะ นี่วัยกำลังกินกำลังนอนเลย กินก็เยอะ นอนก็เยอะ เราได้ซื้อตั๋วแล้วนะคะ จองตั๋วไว้แล้ว เป็นตู้นอน ทางนี้ลูก This way Sim.
I want to go outside because it's warm outside.
Yeah, you why you want to go outside?
Because I'm cold. It's warm outside.
Oh, what?
Thailand's hot.
Thailand hot. โอเคค่ะ
I'm cold in all over there.
โก
A C everywhere.
ซิมไทยบอกว่าเธอบอกว่าไทย ประประเทศไทยร้อนแต่ทำไมมันหนาว
Look at all those A Cs up there. Oh my gosh.
Why you come here for?
Wait, why? I'm starving.
You starving?
Bruh.
<laughs> Let's see what they got in here.
Did you not get food? Huh? Did you not get food? Bruh.
Huh? Uh, I'm not sure yet. Hang on. Let's ask first. I think cash, no, nothing coupon burger.
No.
Chicken rice. มีอาหารต่างชาติด้วยนะคะ เบอร์เกอร์ ข้าวมันไก่
อันนี้เนาะ
อันนี้อะไร ส้มตำนี่ไง ส้มตำธัญญา
อือฮึ
ลาบปลาหมึกอุ้ยน่ากินอ่ะ
No.
ลาบน้ำตก
No on.
น้ำตก ธัญญา น้ำลายไหลน้ำตก
เอาเข้าเหรอ เอาเข้าสวย
หรือส้มตำอะตำป่าไหม
เออเนาะ
หรือว่าแซบอินเตอร์
ไม่เอา
เอาตำป่าดีกว่า อ่า
ตำป่าที่ตำ
อ่า
ตำซั่ว
เออตำซั่ว
เนาะ
อืม น้ำลายไหล
I can't do that.
อันนี้จ่ายเงินสดหรือว่าคูปองคะ อ๋อ เงินสดสแกนค่ะ นี่เงินสดสแกน
Mom, yeah, yeah, any one YouTube video guinea pig. เออสั่งอันนี้เลยนะ
Hang on.
เดี๋ยว
เดี๋ยว we we come back we come back we not order yet. นี่ อันนี้ราดหน้า นี่ราดหน้า อันนี้อะไร ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ noodle soup ลูก
No, this one noodle. No.
noodle soup Nancy
I don't want it with rice.
what you want?
You know the pork I had last time? That pork.
Yeah
I want that with something else like noodles or rice.
yeah but no this this ข้าวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอ๋อ yeah yeah นี่ไงลูกนี่
Yeah,
yeah
yeah.
Okay
I don't want it with rice though. My mum said my mum said I can have it with noodles.
okay
They have it.
uh
They only
no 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 you can have the with rice. Where your mom now?
She went back to
ธัญญา กินนี่ใช่ไหม
I don't no, I don't want it.
ข้าวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนี่ไง
I don't want it with rice though.
อ่า
What, he don't want rice?
He want rice? You want
He don't want rice.
you don't want rice?
No.
Oh, well, you just can't have that pork ลูก
No, with noodles, is that right?
With noodle.
So you want noodle?
อ๋อ you want noodle เอาแบบแห้งสิลูกบะหมี่บะหมี่แห้งนี่ไง เนี่ย noodle ไง นี่บะหมี่แห้ง
You talk. Right, no, no.
You want this? You want yellow? You want you want yellow noodle or you just want white noodle?
Uh, yellow noodle. I, I don't mind any, just the noodles.
You want white or or
Any.
any?
No, I don't want that. I just say, can I have that meat with noodles? Just say that. Don't say, because I don't want all that.
I know that what the recipe they have, so you can have that. I can order for you, but you can have just pork, yeah, that right that
Yeah, no, I'm good. Yeah, ju- yeah, yeah.
with the noodle.
So maybe I'll just say, can I have the pork with noodles? That's it.
อืม อืม <laughs>
That's all you can say. I'll even say for you.
Okay, hang on. You sure you not walk first?
I'm good.
Huh? Huh? โอเคอ่าขอไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะเนื้อเนื้อเอาก๋วยก๋วยเตี๋ยวแต่เป็นเอาเอาเนื้อหมูแบบนี้ได้ไหม
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูแต่แต่ไม่เอาหนังเอาแต่เนื้อเนื้อหมูเนื้อหมูตุ๋นนะคะโอเคค่ะค่ะค่ะ
เป็นเส้นอะไร
เส้นเล็กค่ะ
เล็กหมู And use um use chopsticks.
You gotta pay yourself นะ sixty บาทนะ
Aw.
What you mean หรอ Oh, you go ask ask your mom.
Mum. Just fifty baht.
ไม่อยากใช้เงิน นับแล้วนับอีกเงินนะนะอืมเปิดใจจาก forgot no no onion they put onion in เอ่อขอโทษนะคะ
Oh, see.
ลืมบอกไปว่าไม่เอาหอมใส่ เอาออกได้ไหม <laughs> ขอขอโทษค่ะ โอเค อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านนี้คือกับกะเพราราดข้าวค่ะ แล้วก็ถัดมาก็คือ ต้มเลือดหมู แล้วก็ข้าวร้านข้าวหอมคือข้าวตามสั่งข้าวแกงค่ะ นี่ ส่วนน้ำก็จะเป็นประมาณนั้น ก็ยังไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นะคะ แต่ก็โอเค Same Thai They got grilled pork there as well.
Yeah, well, oh, oh.
I tell you, you want to walk, you say no. Come on, go pay.
Uh,
Oh, hang on, you got chain, look, got chain. Put chain first. You want to uh, not want to put anything. Chopstick. Okay. You go find the table. Uh, table. You order already.
Yeah.
Be careful, yeah. Carry. ถือให้ไม่ต้องปรุงหรอก
Try for I don't want any spices.
อร่อยแล้วใช่ไหม ขอบคุณค่ะ หาที่นั่งค่ะ หาที่นั่ง ธัญญาน้อยคะอยากกินส้มตำ
Are you okay to stay here? I need, we need to go and get the stuff.
Oh, two pieces and that.
Because Bobby finished. Uh, me and him cannot bring to here.
โอเคนะ
Me and Yacha have to go and help.
โอเค Oh, Sim Thai can put baby.
Yeah.
No, I stay here because they can't leave him alone here.
Okay.
Okay, you go put.
It's still too hot, so
Yeah, come on.
just come with me.
You go put the baby. Put the pram.
Okay, you say it.
Yeah.
ได้ตังค์แล้วนะ
อ่า
เอ่อ
ส้มตำใช่ไหม
ตำซั่วแล้วก็
อ่าฮะ
ลาบปลาหมึก
โอเค
ข้าวเหนียวสองห่อ
โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เขาไปเอารถรถเข็นค่ะ เก้าอี้ น้องธัญญาอยากกินส้มตำจ่ายแล้วค่ะ ส้มตำส้มตำซั่วกับลาบปลาหมึก พูดแล้วน้ำลายไหล อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ ดูดูน่าทานอยู่นะหกสิบบาทค่ะ ก็ราคาก็ไม่ถือถือกับว่าโอเวอร์นะคะ ก็โอเค น้ำซุปอร่อยค่ะ ชิมแล้ว ไม่ได้ปรุงเลย ซิมไทยไม่ได้ปรุงเลย คนเยอะมาก โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาดูซิว่าน้องธัญญาสั่งอะไร <laughs> ข้าวเหนียว <gasps> โอ้ Knife and fork there, darling, on the pole there. นี่ตำตำซั่วใช่ไหม แล้วก็ลาบปลาหมึก อือหือน้ำลายไหลเลย น่าแซ่บไหมน่าแซ่บใช่ไหมซิมไทย เฮ้ยตำซั่ว
For my stories?
ซิมซิซิมซิแซ่บไหมแซ่บไหมซิมซิ น้ำลายไหล
อืม
อืมแซ่บแซ่บอืม อืม
เดี๋ยวกินมาหลายวันแล้ว กินก่อนเดินทางใช่ไหมฮะ
แซ่บค่ะ ซิมไทยแซ่บไหมลูก
จี๊ดจ๊าดเลย
แซ่บไหม แซ่บ
ใช่ไหม
แซ่บครับ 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 โอเคค่ะ โอ้ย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  โอ้ย <laughs> เดี๋ยวก็ฟงเข้าตา แซ่บ หอมข้าวคั่ว อืม
อืม
อืม แซ่บ
อืม
น้ำลายไหล ขอ ขอ ขอกินก่อนนะ ส้มตำเผ็ดเยอะ เผ็ดมาก ต้องมากินหาอะไรอีก ก็เลยมาเจอนี่ค่ะ หมูปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งไก่ทอด นี่ ลูกชิ้นปิ้งไม้ละสิบบาท แต่หมูปิ้งอ่ะสิบห้า ไก่ย่างยี่สิบ กับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้คือหมูปิ้งนะ แล้วก็ฝั่งอันนี้คือก๋วยจั๊บค่ะ ไอศครีม มีไอศครีมด้วย โอเคค่ะ วิดีโอ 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 ฮัลโหล ฮัลโหล ติ๊ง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  ได้ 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 อืม อืม เอาเอาฟ้อนสิลูกสัญญา ธัญญา tell him to ฟ้อนสิ จะจึงจะสิ อือ อืม ฮัลโหล <laughs> เพิ่งไปกินกับข้าวกินกับข้าวมาค่ะ อิ่มมากนะตอนนี้ คนกำลังนั่งรอ ประมาณสามทุ่ม ถึงจะได้ขึ้นขึ้นรถไฟค่ะ อีกนาน อีกนานเลย หืม